กรุงเทพเป็นที่รู้จักกันดีครับว่าเป็นเมืองแห่งห้างสรรพสินค้า ด้วยจำนวนห้างสรรพสินค้าที่ครอบคลุมอยู่ในแทบทุกย่าน แถมบางแห่งมันอยู่ห่างกันเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ การเปิดตัวของห้างใหม่อย่างต่อเนื่องในปัจจุบันก็ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์นี้มากขึ้น กรุงเทพกลายเป็นเมืองแห่งห้างได้อย่างไร และเมื่อห้างผุดขึ้นเต็มเมือง มันก็มีทั้งประโยชน์ และก็สิ่งที่เราต้องแลกไปนะครับ สำรวจเรื่องราวเหล่านี้ได้ในรายการ KEY MESSAGES ครับ จุดเริ่มต้นของการก่อกำเนิดห้างต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ สาม ครับ หลังโรเบิร์ตฮันเตอร์ พ่อค้าชาวอังกฤษได้เข้ามาตั้งโกดังที่ชื่อว่า The British Factory หรือว่าที่คนไทยเรียกกันว่าห้างฝรั่ง เพื่อขายของจากต่างประเทศให้กับกลุ่มชนชั้นสูงที่มีกำลังซื้อมากในช่วงเวลานั้นนะครับ แต่เมื่อถึงช่วงรัชกาลที่ สี่ หลังไทยเซ็นสนธิสัญญาเบลริง ก็ทำให้ต่างชาติสามารถเข้ามาค้าขายในสยามได้ง่ายกว่าเดิม และก็มีการตัดถนนใหม่อย่างถนนเจริญกรุงขึ้นมา ซึ่งในเวลาต่อมาครับ ถนนเส้นนี้กลายเป็นแหล่งซื้อขายสินค้าจากต่างประเทศ
ตลอดจนบริเวณระหว่างสี่พระยาถึงบางรัก ซึ่งเป็นแหล่งรวมของสินค้าชั้นดีนานาชนิด
การเติบโตของแหล่งซื้อสินค้าในรูปแบบห้างมีขึ้นอีกครั้งครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ชื่อว่าห้างไนติงเกลโอลิมปิก เปิดตัวขึ้นในแถบย่านวังบูรพา โดยมีลักษณะของการค้าขาย เป็นการแบ่งแผนกตามหมวดหมู่สินค้าของเจ้าของห้าง ที่เป็นคนนำเข้าสินค้าจากแหล่งผู้ผลิต หรือว่าพ่อค้าคนกลางมาขายเองทั้งหมด ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดกำเนิดของการค้าปลีกแบบ Department Store ในประเทศไทยครับ แต่สิ่งที่พลิกโฉมย่านวังบูรพาเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อทายาทเจ้าของวังบูรพาได้ขายที่ดินให้เอกชน เพื่อสร้างศูนย์การค้าและโรงภาพยนตร์ ย่านนี้จึงกลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจใหม่ที่ค่อยๆมีห้างหลายแห่งทยอยเปิดตัวตาม และหนึ่งในนั้นก็คือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลวังบูรพาครับ เปิดตัวขึ้นในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ความพิเศษก็คือที่นี่มีระบบการติดป้ายราคาเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกครับ ในเวลาอันรวดเร็วห้างก็ขยายตัวไปยังย่านเยาวราช สำเพ็งจนมาถึงแถบราชดำริ พร้อมกับการเข้ามาของกลุ่มทุนต่างชาติอย่างญี่ปุ่น ผู้ปลุกปั้นห้างในตำนานอย่างไทยไดมารู และทำให้พื้นที่แถบนั้นกลายเป็นย่านเศรษฐกิจไปโดยปริยาย แต่เวลาเดียวกันก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ในวงการค้าปลีกปรากฏตัวขึ้นครับ ภายใต้ชื่อบริษัท เดอะมอลล์ กรุ๊ป จำกัด โดยมีห้าง เดอะมอลล์ ราชดำริ เปิดขึ้นเป็นสาขาแรก เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในประวัติศาสตร์ห้างก็มาถึงครับ เพราะว่ามีห้างประเภทมอลล์เกิดขึ้น ซึ่งหมายความว่าเป็นห้างที่ไม่ได้มีแค่โซน Department Store หรือว่าเจ้าของห้างทำเองบริหารเองเพียงอย่างเดียวแล้วครับ แต่ว่ามีโซนพลาซ่าให้คนมาเช่าขายของ มีศูนย์อาหาร และมีโรงภาพยนตร์ อธิบายเรื่องนี้ง่ายๆครับว่าทุกวันนี้เวลาเราไปห้างพวกร้านค้าที่เป็นห้องล็อกๆ นั่นคือโซนพลาซ่าที่บริษัทข้างนอกมาเช่า ส่วนพวกโซนที่ขายเครื่องสำอาง เครื่องใช้ไฟฟ้า ผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆ คือโซน Department Store ที่เป็นของเจ้าของห้างเองครับ ด้วยความที่ห้างในลักษณะนี้มีขนาดใหญ่ครับ ห้างจึงขยายตัวไปยังเขตชานเมือง เริ่มจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ที่ทำห้างในรูปแบบ Mixed Use Development เป็นแห่งแรกของประเทศไทย หมายความว่ายกระดับจากแบบมอลล์ไปอีกขั้นครับ เพราะว่านอกจากโซนห้างสรรพสินค้าและร้านค้าแล้ว ยังมีโรงแรมรวมถึงอาคารสำนักงานด้วย และศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ชนิดที่ว่าในวันเสาร์อาทิตย์มีคนมาใช้บริการนับแสนคนครับ ส่วนทางเดอะมอลล์ที่สาขาราชดำริที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็เปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจไปเจาะกลุ่มเขตชานเมืองที่ยังไม่มีใครไปมาก่อนครับ เช่นโซนรามคำแหง ท่าพระ งามวงวาน แต่ที่ยังคงเป็นที่จดจำของใครหลายคนในวันนี้ คือ สอง โครงการใหญ่อย่างเดอะมอลล์บางกะปิ และเดอะมอลล์บางแค กับความพิเศษอย่างการมีสวนน้ำและสวนสนุกอยู่ในห้าง รวมถึงฮอลล์สำหรับจัดแสดงงานคอนเสิร์ตด้วยครับ จากความครบครันของทั้งสินค้าและบริการอันหลากหลายนี่เองครับ จึงทำให้ห้างสรรพสินค้าเริ่มกลายเป็นศูนย์กลางของการพบปะของคนที่อยู่ในกรุงเทพนับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน แต่ทุกวันนี้การมาถึงของอีคอมเมิร์ซทำให้คนไม่ได้เดินทางไปห้างเพื่อซื้อของอย่างเดียวแล้วครับ แต่พวกเขาเข้ามามองหาประสบการณ์ที่โลกออนไลน์มันให้ไม่ได้ สิ่งนี้เขาเรียกว่า Experience Economy ซึ่งห้างก็ปรับตัวตามนะครับ โดยเปลี่ยนไปสู่การเป็น Lifestyle Mall เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าใช้เวลาในห้างมากขึ้น ผ่านการสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ และมีจุดขายที่ชัดเจน เช่น ถ้าเราพูดถึงไอคอนสยาม จุดขายของที่นี่ก็คือการเป็นศูนย์การค้าระดับพรีเมียม ที่ผสมผสานความเป็นไทยให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการของไลฟ์สไตล์ บริเวณโซนด้านล่างของห้าง จึงมีตลาดน้ำสุขสยาม ที่ยกสินค้าและอาหารท้องถิ่นมาขายอยู่ในนี้ครับ แถมในด้านประสบการณ์ก็มีการหมุนเวียนอีเวนต์พิเศษด้านศิลปะมาดึงดูดอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็น Van Gogh Alive Bangkok Da Vinci Alive Bangkok และ The Conjuring Universe Tour ส่วน เอ็มสเฟียร์ ที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานก็ชูแนวคิดไลฟ์สไตล์แห่งอนาคตครับ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เห็นได้ตั้งแต่การตกแต่ง การรวบรวมแบรนด์ดัง และอาหารหรูมาดึงดูด เรียกว่าการไปห้างในวันนี้แทบไม่ต่างอะไรกับการไปเที่ยวเลยก็ว่าได้ครับ เรารับรู้กันเองครับว่ากรุงเทพมีห้างเยอะ แต่เมื่อค้นข้อมูลไปเรากลับไม่พบตัวเลขอย่างเป็นทางการว่าสรุปแล้วในกรุงเทพมีห้างทั้งหมดกี่แห่งกันแน่ รายการ Key Message สัมภาษณ์คุณอดิศักดิ์กันทเมืองลี้รองผู้อำนวยการศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมือง และได้ข้อมูลมานะครับว่าถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าระดับใหญ่ๆ หรือว่า Super Regional Mall อย่างเช่นสยามพารากอนและวันแบงคอกห้างเหล่านี้ในกรุงเทพมีถึง ยี่สิบแปด แห่งครับ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองกรุงเทพจะสามารถเข้าถึงห้างได้ระยะทางเพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตร แต่ถ้าอยู่บริเวณอื่นจะเข้าถึงได้ในระยะทาง ห้า กิโลเมตรครับ ข้อมูลนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกระจุกตัวของห้างได้ประมาณหนึ่งครับ และการกระจุกตัวนี้เองบริเวณไหนมีห้าง บริเวณนั้นจึงย่อมมีปัญหารถติดตามมา ยกตัวอย่างย่านราชประสงค์นะครับ หากอยู่ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนระยะทางแค่ สามร้อย เมตรเชื่อไหมครับว่าอาจจะใช้เวลาเดินทางถึง หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่ามากกว่านั้นกว่าจะไปถึงจุดหมายได้ คุณอดิศักดิ์ช่วยฉายภาพให้เห็นชัดขึ้นครับว่าการเติบโตของห้างในปัจจุบันนั้นขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยหลักครับ คือปัจจัยทางกายภาพของเมืองและพฤติกรรมของผู้คน ปัจจัยทางกายภาพก็สภาพอากาศของประเทศไทยครับที่อยู่ในเขตร้อนชื้นบ้านเรามีอากาศร้อนและก็มีฝนตกบ่อยทำให้ผู้คนมองหาพื้นที่ที่มอบความสบายและก็ปลอดภัยจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยครับ งานวิจัยห้างสรรพสินค้าพื้นที่ปฏิบัติการทางชนชั้นก็ให้เหตุผลตรงกันครับว่าห้างมันเปรียบเหมือนเมืองในฝันครับที่ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยจากโลกภายนอกที่ทั้งร้อนทั้งเหนียวเหนอะหนะจากเหงื่อความวุ่นวายแออัดและกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แต่ภายในห้างมันเต็มไปด้วยกลิ่นหอมจากร้านค้าและบริการที่ทำให้ผู้ใช้บริการรู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษแน่นอนครับว่าเมื่อมีความต้องการจากทางผู้บริโภคทางฝั่งผู้ประกอบการก็มีแรงจูงใจที่จะสร้างห้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการนี้ไม่เพียงแค่สภาพอากาศครับการขยายตัวของเมืองหรือ urbanization ก็เป็นปัจจัยทางกายภาพด้วยเช่นกันสังเกตไหมครับว่าตามแนวรถไฟฟ้าก็มักจะมีห้างสรรพสินค้าอยู่เสมอในบางพื้นที่ห้างสรรพสินค้าถูกเปิดขึ้นก่อนเมื่อห้างเริ่มได้รับความนิยมและมีผู้คนมาจับจ่ายเพิ่มขึ้นรถไฟฟ้าก็เกิดขึ้นตามมากลับกันครับก็มีหลายครั้งที่มีรถไฟฟ้าเกิดก่อนและก็มีห้างไปตั้งตามหลังเพราะว่าถ้ามีรถไฟฟ้าก็เป็นตัวการันตีได้ครับว่าผู้คนจะสามารถเข้าถึงสถานที่เหล่านั้นได้อย่างสะดวกขึ้นซึ่งอาจสรุปรวมๆได้อีกทีครับว่าที่ไหนมีประชากรเยอะคนมีกำลังซื้อได้ที่นั่นก็มักจะมีห้างเกิดขึ้นครับ ขณะที่ปัจจัยทางพฤติกรรมเกิดจากห้างทุกวันนี้ถูกพัฒนาให้กลายเป็น one stop service ครับมันรวมสินค้าและบริการหลากหลายประเภทไว้ในพื้นที่เดียวสังเกตได้ครับว่าจะกินข้าวจะดูหนังดูคอนเสิร์ตไปธนาคารไปเรียนพิเศษไปจนถึงคลินิกเสริมความงามเราก็สามารถทำทุกอย่างได้จบที่ในห้างครับ ห้างลักษณะนี้ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์วิถีชีวิตของคนทุกช่วงวัยครับ แต่ปัญหารถติดในกรุงเทพเองก็เป็นเหตุผลที่ผลักดันให้ผู้คนอยากไปห้าง มากกว่าติดแหงกอยู่บนถนนหลายชั่วโมงเพื่อทำธุระหลายที่ ด้วยเหตุผลนี้ห้างจึงผูกพันกับวิถีชีวิตของคนกรุงเทพจนเกือบจะแยกกันไม่ขาดครับ มีกระทู้พันทิปตั้งคำถามครับว่าถ้าไม่ไปเดทที่ห้างแล้วจะไปเดทที่ไหนคำถามนี้อาจจะทำให้หลายคนนึกคำตอบไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับเพราะว่ากรุงเทพมีพื้นที่สาธารณะน้อยจนห้างเหมือนกลายเป็นพื้นที่สาธารณะอย่างหนึ่งของเมืองไปโดยปริยายครับคุณอดิศักดิ์อธิบายครับว่าห้างสรรพสินค้าไม่ได้ถือเป็นบริการขั้นพื้นฐานที่เมืองจำเป็นต้องมีสำหรับประชาชนครับแต่เป็นทางเลือกสำหรับการจับจ่ายใช้สอยความบันเทิงหรือการพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นห้างร้านค้าหรือว่าแม้แต่ตลาดก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ครับ ในทางกลับกันเมื่อเปรียบเทียบจำนวนห้างกับพื้นที่สาธารณะที่เมืองควรจะจัดสรรให้เพียงพอจะพบครับว่ากรุงเทพยังขาดแคลนส่วนนี้อยู่ตามนิยามพื้นที่สาธารณะหมายความว่าพื้นที่ซึ่งเปิดให้ทุกคนสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตราบใดที่กิจกรรมนั้นอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายพื้นที่สาธารณะจึงไม่ได้หมายถึงเพียงแค่พื้นที่สีเขียวเท่านั้นครับแต่มันครอบคลุมถึงพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนในชุมชนสามารถใช้ร่วมกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดเช่นสวนสาธารณะพิพิธภัณฑ์ห้องสมุดและลานกีฬา ถ้าเอาแค่เฉพาะสวนสาธารณะอย่างเดียวครับจากข้อมูลของ Rocket Media Lab พบว่ากรุงเทพมีสวนสาธารณะที่เข้าถึงได้เชิงพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม แห่งฟังดูเหมือนเยอะใช่ไหมครับแต่ก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่างที่บางแห่งไม่อนุญาตให้นำอาหารเข้าไปมีเวลาปิดทำการเร็วไปจนถึงเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานอีกและถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์และห้องสมุดหากพิจารณาถึงความสะดวกในการใช้งานหรือว่ามอบประสบการณ์ที่ดีให้ตัวเลือกที่เหมาะสมมีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณอดิศักดิ์ก็ตั้งข้อสังเกตครับว่าถึงแม้จะมีพื้นที่สาธารณะอยู่ใกล้บ้านแต่ว่าหลายคนอาจเลือกที่จะไปห้างอยู่ดีครับเพราะว่าห้างมีทุกอย่างครบทั้งความสะดวกสบายและกิจกรรมหลากหลายที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้มากกว่าซึ่งพื้นที่สาธารณะอาจไม่ได้มอบประสบการณ์เหล่านี้ให้ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนได้ครับว่าประชาชนต้องการพื้นที่สาธารณะที่มีคุณภาพครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นเช่นห้องน้ำที่สะอาดปรับเวลาเปิดปิดให้มันมีความยืดหยุ่นและการออกแบบที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเขาซึ่งถ้าพื้นที่สาธารณะได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นก็อาจจะช่วยสร้างทางเลือกให้กับคนเปลี่ยนพฤติกรรมหันมาใช้พื้นที่เหล่านี้มากขึ้นด้วยและห้างเองก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มพื้นที่สาธารณะในกรุงเทพได้ครับผ่านแนวคิด private open space หรือการเปิดพื้นที่บางส่วนของห้างให้คนทั่วไปสามารถไปใช้เล่นกีฬาหรือว่าพักผ่อนหย่อนใจได้
ดังนั้นไอ้ตัวความต้องการในเรื่องของพื้นที่สาธารณะตรงนี้มันก็เป็นตัวสะท้อนเหมือนกันว่าในมุมนึงถ้าเราเชื่อทางกายภาพก่อนก็คือว่าอ๋อเพราะว่าสวนสาธารณะมันมีน้อยคนก็เลยไม่ไปสวนสาธารณะนะครับแต่ว่ามันก็จะมีมายาคติแบบนึงก็คือว่าแม้ว่ามีสวนสาธารณะใกล้บ้านบางคนที่เขาเลือกพฤติกรรมที่มีความสะดวกสบายอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่เลือกไปสวนสาธารณะเพราะว่าห้างสรรพสินค้ามันตอบโจทย์มากกว่า
ในด้านเศรษฐกิจปฏิเสธไม่ได้ครับว่าห้างก็มีส่วนขับเคลื่อนในด้านนี้ เพราะว่าก่อให้เกิดการลงทุนของภาคเอกชน และอีกด้านหนึ่งยังเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่สะท้อนถึงการเติบโตของเมืองด้วย แต่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเมืองและอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้ความเห็นกับรายการ Key Message ครับว่าห้างที่อยู่รอดและประสบความสำเร็จในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นห้างที่เจาะกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้สูง และเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาที่ดินขนาดใหญ่ ซึ่งมีทั้งห้าง คอนโด โรงแรม และพื้นที่ให้เช่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันครับ พร้อมกับเชื่อมเข้ากับสถานีรถไฟฟ้าด้วย โครงการลักษณะนี้ไม่เพียงเพิ่มมูลค่าที่ดินที่แพงอยู่แล้ว ให้แพงยิ่งขึ้นไปอีก แต่ยังเอื้อให้แค่นักลงทุนจากต่างชาติเท่านั้นที่กระเป๋าหนักพอจะลงทุนได้ สอดคล้องกับที่ผู้พัฒนาห้างวางกลยุทธ์ครับว่า พวกเขาไม่ได้พัฒนาแค่ห้าง แต่ต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่ย่านบริเวณนั้นด้วย ทำให้ความเป็นห้างยึดโยงเข้าด้วยกันกับการพัฒนาเมือง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือกรณีของโครงการไอคอนสยาม ซึ่งตั้งบนพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา การเกิดขึ้นของห้างนี้ได้มาพร้อมกับการพัฒนาระบบขนส่งทางเรือ เชื่อมต่อการเดินทางระหว่างสองฝั่งแม่น้ำ และมีรถไฟฟ้าสายสีทอง คอยเชื่อมการเดินทางจากใจกลางเมืองไปยังบริเวณคลองสานได้ง่ายขึ้น หรือห้างเปิดใหม่อย่างวันแบงคอกที่ตั้งใจจะสร้างบริเวณพระรามสี่ให้กลายเป็น New ซี บี ดี หรือย่านธุรกิจแห่งใหม่ เพื่อดึงดูดการลงทุนและการท่องเที่ยว ผ่านการนำพื้นที่สำนักงาน ห้างสรรพสินค้า โรงแรมหรูและที่พักให้มารวมอยู่ในบริเวณเดียวกัน
เวลาที่คุณบอกว่าห้างมันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราอย่าไปมองมันเป็นห้าง มันเป็นโครงการพัฒนาที่ดินเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มอย่าไปมองมันเป็นห้างเพราะมันไม่ใช่พื้นที่ที่คุณจะมีปัญญาจับจ่ายใช้สอยแต่มันเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบใหม่ของของพื้นที่ที่มันมีมูลค่าสูงขึ้นจนคนจำนวนมากในเมืองเนี่ยเอื้อมไม่ถึงเหมือนกัน
แต่ถ้าเราไปดูข้อมูลของ Realist แหล่งข้อมูลด้านอสังหาริมทรัพย์ไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การเกิดขึ้นของห้างเมกะบางนา ส่งผลให้ราคาประเมินที่ดินในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สูงขึ้น สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดเมื่อเทียบกับช่วงอื่นๆครับ นอกจากนี้กรมธนารักษ์ได้เปิดเผยราคาประเมินที่ดินรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พื้นที่กรุงเทพมีการปรับขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ บริเวณซึ่งราคาที่ดินสูงที่สุดยังคงเป็นพื้นที่ทำเลกลางเมืองในรถไฟฟ้า ซึ่งส่วนใหญ่มาพร้อมกับห้างสรรพสินค้าและคอนโดมิเนียม โดยทำเลที่ราคาประเมินที่ดินแพงที่สุด คือบริเวณถนนสีลม เพลินจิต วิทยุ และพระรามหนึ่ง หรือบริเวณหน้าสยามสแควร์ถึงถนนเพลินจิตมีราคาอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทต่อตารางวาเลยทีเดียวครับ แม้ว่าห้างสรรพสินค้าจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวครับที่ส่งผลให้ราคาที่ดินในกรุงเทพแพงขึ้น แต่ผลกระทบหนึ่งที่ตามมาก็คือ การจะมีห้องหรือว่าบ้านสักหลังอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพกลายเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับคนทั่วไป บางคนต้องเลือกไปอยู่บริเวณชานเมืองแทน ซึ่งก็ต้องแลกมากับความยากลำบากในการเดินทาง จะเห็นนะครับว่ากว่าห้างจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนกรุงเทพก็ผ่านทั้งประวัติศาสตร์และการเปลี่ยนแปลงมามากมายครับ ห้างบางแห่งยังคงอยู่รอด ในขณะที่ห้างบางแห่งก็ปิดตัวไปตามกาลเวลา แต่ความเจริญที่มาพร้อมกับห้าง ก็ต้องแลกกับบางอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาราคาที่ดินที่พุ่งสูงขึ้น หรือปัญหาการจราจรที่ติดหนักหนาสาหัสกว่าเดิม ดังนั้นการพัฒนาเมืองในอนาคตก็ควรจะให้ความสำคัญกับการหาสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจ และผลกระทบที่ตามมา เพื่อให้ตอบโจทย์ชีวิตของคนทุกคนได้อย่างแท้จริงครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ